เอาลูกสาว
ายา
ลูกสาวแม่เพิ่นสั่งยาขวดน้อยๆมาทาขวดละพัน
เออ อืม บ่เซา
มันบ่เซาก็เลย
อืม
เลยใช้โบราณอันอันแม่บอกไปใช้ไปอันเอาฟอยล์ปัดลองเบิ่งว่านี่เฮ้ยมันเซามันเป็นขึ้นนำมืออันแข็งๆขี้ตานอดอะเซาเบิด
อืม อืม อืม
มือดับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายป้องมีเคล็ดลับเกี่ยวกับไอ้การฆ่า
ตาป่า
ขี้ตะหนอดหรือตาปลาเนาะ ถ้าภาษาอีสานก็ขี้ตะหนอดแม่นบ่แม่
แม่น
ภาษาไทยเขาเอิ้นตาปลา คันผู้ใดเคยมีตาปลาที่ว่า
ขึ้นตามแข้งตามขา
เออขึ้นตามแข้งตามขาแล้วรักษาบ่เซา ลอง ลองวิธีโบราณเบิ่ง ความเชื่อโบราณ เพราะว่าเคยเฮ็ดหลายคนแล้วมันเซา เพิ่นก็เลยอยากมาบอก บอกต่อเนาะ
ลูกสาวเด้
เออ ลูกสาวบ่
ลูกสาวที่แรกบ่เชื่อไปเฮ็ดลองเบิ่งมันขึ้นอยู่มือน่ะตายเบิด
อ๋อ แล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เอามือดับ
มือดับ
มือดับเมื่อใดก็ได้แต่ว่าเป็นมือดับดับสิบสี่เด้บ่แม่นสิบห้าค่ำ
เป็นมื้อ โอ้ ต้องเป็นมื้อดับแรมสิบสี่ค่ำแม่นบ่
แม่น
แรมสิบสี่ค่ำ เกี่ยวกับเดือนบ่ เดือนใดก็ได้ติ
เดือนใดก็ได้ขอให้เป็นมือดับแล้วบัดนี้อั่นเอาฟอยล์ไปปัด
เออ อ๋อ เอาฟอยล์ไปปัด
กั้นกั้นใจปัดสามเที่ย
กลั้นใจปัดสามเที่ย สะ ไอ้ เฮ็ดตอนมื้อดับแรมสิบสี่ค่ำ
มื้อใดก็ได้ขอให้เป็นมื้อดับ
เออ มื้อใดก็ได้ขอเป็นมื้อดับ
เอาฟอยล์เอาเอาฟอยล์ปัดกั้นใจปัดสามเที่ย
อ๋อ
ถ้าบ่เชื่อแล้วถ้าบ่ถ้าบ่ตายบ่บ่แม่นต้องตายแน่นอน
อ๋อ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะความเชื่อก็บ่เป็นหยัง เฮ็ด
บ่เชื่อก็
ลอง เอ้อ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ถ้าเอาไปรักษาแล้วมันบ่เซามันบ่หาย แต่นี่เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วเพิ่น ไอ้ ขี้ตะหนอดมันก็ยุบลงเนาะ
เซาเลยแปลงแปลลง
เออ อ๋อ แปลงแล้วมันก็แปลงแล้ว เจ้าเคยเป็นบ่
เป็นแล้วเนาะเป็นน้ำขาเนี่ยแปลลงเบิดนี่เด้
ไหน แปลงเบิดเลยติ
เนี่ยฉีดตลอดแล้วบัดนี้เอาฟอยล์ปัดมันแปลลงอันเนี้ยอันเนี้ย
อืม เออ จุดดำดำน่ะ
แม่น
อืม
ฮอดอยู่หน้าพญากองก็มีเป็นแข็งๆ
บ่ ติ
เป็นเป็นจุดเป็นแข็งๆเอาเอาฟอยล์ปัด
อ๋อ อยู่นำ
ผู้ใดเคยเป็นอยู่หน้าบ่อยู่หน้าก็มีเขาเอิ้นขี้กระตอนหรืออันบ้านอีสานเราเขาเอิ้นว่าขี้กระตอนนะรักษาบ่เซา
บ่ อ๋อ ขี้กะตอดรักษาบ่เซา
เอากั้นมือดับกั้นใจเอาฟอยล์ปัดสามเที่ย
อ๋อ ลองเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเด้อ เฮ็ดจั่งใดยายป้อง
เอาก็เราก็มีฟอยล์จั่งซี้เราก็
เอาเออ เอา
กั้นใจปัด
เอาฟอยล์นำกวาดบ้านเรานี่ติ
แม่น
เออ เอาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
กั้นใจหนึ่ง
เออสอง
สอง สามบ่หันใจเด้
อ๋อ อ๋อ กลั้นใจไว้
มือดับเด้
แล้วก็กวาดออกสามเที่ย
เออเราก็เซากั้นใจบ่ให้หัน
อืม อ๋อ มันก็บ่ยากเนาะ นี่เออ
ลองเบิ่งมันบ่เสียหายดอก
อ๋อ เป็นเคล็ดลับ
เป็นเคล็ดลับการบอกพี่บอกน้อง
จาก อืมคนเออ บอกพี่บอกน้อง ก็ลองเบิ่งเนาะ เลาก็อยากให้ ให้ได้ลองเบิ่งว่า เออ มันเซาบ่ ก็ลองตามที่เลาเฮ็ดเบิ่ง เลาก็อยากให้มาแชร์ความรู้ให้
คันคันเซาแล้วอั่น
ให้ฟัง
แชร์มาบอกได้เด้อ
เออ เพิ่นว่าคันเซาแล้วก็แชร์มาบอกเพิ่นแหน่ว่าซั้น เพิ่นก็อยากรู้ เพราะว่าเลาเฮ็ดให้หลายคนแล้วมันก็เซา เลาไปบอกให้คนเฮ็ดหลายคน
แต่ว่ามันบ่หายกับหม้องนี้เป็นเดือน
อ๋อ
มันสิค่อย
ก็ต้อง
มันสิค่อยแปลงแปลง
อ๋อ
ขี้กระนอด
มันสิค่อยเออ
ตาปลา
มันสิค่อยหายไปเองแม่นบ่
แม่น
อืม